กับวันเข้าพรรษานะครับเรื่องของการงดเหล้าเข้าพรรษาแล้วก็รณรงค์กันนะซึ่งทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับเครือข่ายงดเหล้านะครับเชิญชวนคนไทยงดเหล้าเข้าพรรษาสร้างแนวทางสังคมสุขปลอดภัยทุกเพศทุกวัยซึ่งเรื่องนี้ทางผู้จัดการสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้านะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นายธีระวัชระปราณีก็พูดถึงเรื่องของการโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยก็ถือว่าเป็นโครงการที่สสสเนี่ยเขาร่วมกับเครือข่ายงดเหล้าเนี่ย
อืม
ทำขึ้นมาตั้งแต่ปี 46 แล้วนะครับยาว
รณรงค์มาเรื่อยเลยค่ะ
ใช่ ยาวนานมากปีนี้เป็นปีที่ 20 แล้วแล้วก็รณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยลดละเลิกการดื่มแอลกอฮอล์ในวันเข้าพรรษาด้วย
ค่ะ อืม
ซึ่งปีนี้เองสสสแล้วก็เครือข่ายงดเหล้านะครับจัดโครงการนี้ต่อเนื่องภายใต้แคมเปญปีนี้งดเหล้าเข้าพรรษาทุกเพศทุกวัยเน้นขับเคลื่อนการรณรงค์เข้าถึงทุกกลุ่มวัยโดยเฉพาะกลุ่มผู้หญิงและเยาวชนพบว่ามีพฤติกรรมการดื่มเนี่ยมากขึ้น
อืม
จึงเน้นให้กลุ่มผู้หญิงเข้ามามีส่วนร่วมในการรณรงค์ด้วยนะครับนอกจากนี้สสสและเครือข่ายงดเหล้าเองก็มีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ให้สังคมไทยเนี่ยเรียนรู้ความสุขจากการงดดื่มแอลกอฮอล์มิติการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ของครอบครัวโดยผู้สนใจเข้าร่วมรณรงค์ได้นะครับที่เว็บไซต์ www.sdnthailand.com เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมงดเหล้าเข้าพรรษาและก็ค้นหาข้อมูลข่าวสารต่างๆหากต้องการคำแนะนำลดละเลิกการดื่มเนี่ยก็ปรึกษาได้ที่สายด่วนเลิกเหล้า 1413
ค่ะ